สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องกันอีกแล้วนะคะ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยค่ะ ศบคแถลงผู้ติดเชื้อโควิดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ในประเทศ เก้าสิบสี่ ราย ลุ้นผลตรวจบ่อนระยองอีก สี่สิบเก้า ราย สุโขทัยพบติดเชื้อแล้ว เป็นหญิงกลับจากสมุทรสาคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศบคแถลงสถานการณ์โควิดว่า วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย เป็นติดเชื้อในประเทศ เก้าสิบสี่ ราย ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว สิบแปด ราย ผู้เดินทางจากต่างประเทศไม่เข้าสถานที่กักกัน หนึ่ง ราย เป็นคนขับรถชาวเมียนมาและได้ผลักดันกลับประเทศไปแล้ว เข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ แปด ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ติดเชื้อในประเทศ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ราย ผู้เดินทางจากต่างประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ราย สถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ราย ยอดหายป่วยแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยรักษาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ราย เสียชีวิต หกสิบ ราย เบื้องต้นพบการติดเชื้อกระจายไปทั้งหมด สามสิบแปด จังหวัดแล้ว โดยเชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาคร ส่วนในจังหวัดระยอง ยังรอผลตรวจอีก สี่สิบเก้า ราย ซึ่งเชื่อมโยงกับผู้ติดเชื้อ นอกจากนี้ยังพบในจังหวัดนครนายกและจังหวัดสุโขทัย อีกจังหวัดละหนึ่งราย ซึ่งผู้ติดเชื้ออาจกระจายไปมากขึ้น เนื่องจากมีการเดินทาง จึงขอให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือและเช็คอินไทยชนะ หากมีอาการผิดปกติควรไปพบแพทย์ ส่วนผู้ที่ลอบเล่นการพนันเกิดความล่าช้ามาจากผู้ติดเชื้อไม่ยอมให้ข้อมูล เพราะเป็นธุรกิจสีเทา เหมือนเหตุการณ์ในภาคเหนือ เช่นเดียวกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ที่มีการระบาดรอบใหม่ก็มาจากธุรกิจสีเทาเช่นกัน เมื่อถามว่าจังหวัดสุโขทัยมีติดเชื้อรายใหม่หรือไม่ นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่า เป็นหญิงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ไม่แสดงอาการ โดยอาศัยในจังหวัดสมุทรสาคร และกลับไปจังหวัดสุโขทัย ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งได้ส่งตรวจและผลออกมาในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ว่าติดเชื้อ เมื่อถามว่าจังหวัดระยองพบการลักลอบเล่นพนัน ศบคต้องมีแผนจัดการอย่างไร นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่า จังหวัดระยองประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดอีกจังหวัด เหมือนจังหวัดสมุทรสาคร แต่อาจปิดบางพื้นที่หรือทั้งจังหวัด ผู้ว่าระยองจะเป็นผู้พิจารณา เรื่องนี้ถึงแม้จะบอกไม่เป็นเรื่องใหญ่ แต่เมื่อมีคนป่วยจะทำให้หลายคนเดือดร้อนด้วย เมื่อถามว่าประเมินรอบนี้หนักกว่ารอบแรกหรือไม่ นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่า ตัวเลขเป็นตัวบอกได้อยู่แล้ว ถือว่าหนักกว่า แต่เรามีความรู้มากกว่าเดิมในการเตรียมความพร้อม และนี่ก็เป็นข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ